รีวิว Manager Pass กันนะครับผมว่า ซีซั่นที่ 3 นี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับสโคร ได้สโครแล้วเราก็จะได้ 7 ดาวอีกหนึ่งตัวครับ เตะแมนยู คาวานี่ อันนี้ก็เป็น ไอคอนนะครับ พอนสโคไอคอน หล่อมากเลย ต่อไปก็จะเป็น บาร์เซโลนา เป็น7 ดาวบาร์เซโลนาก่อนนะครับ จอร์ดี้อัลบานะครับผม แล้วก็ ไอคอน รอบใหม่ของบาร์เซโลนาก็คือ คาร์ลอส ปูโย หล่อๆนะครับผม ต่อไปเป็น7 ดาว ของ ยูเวนตุสเนาะ เย้ ได้พี่โดนะครับผม แต่ถ้าเป็น 7 ดาวไอคอนของยูเวนตุสนะครับผม ก็จะกลายเป็นอเลสซานโด เดลเปียโร รู้สึกว่าจะเป็นนัดที่ ยิง เรอัลมาดริดนะครับผม นัดต่อไปก็จะเป็น 7 ดาว อาร์เซนอลนะครับผม ก็จะเป็นตัวโอ้เวลเลียนนะ แล้วก็ ไอคอน 7 ดาวของ อาร์เซนอลนะครับก็เป็น โซแคมเบลนะครับผม พอหัวล้านแล้วแบบ หัวสะท้อนแสงเลยนะ สีทองทองเลย ก็ ต่อไปก็จะเป็น 7 ดาวของไบเยิร์นมิวนิกครับ โยโซคิมิกนะครับผมแล้วก็ 7 ดาวของ บาเยิร์นนะครับก็จะกลายเป็น โรชามัตติอุตนะครับผม ครับผมก็คือนอกจาก นักเตะไอคอนเนี่ยเราก็จะได้ special art เนาะ3อันเนี่ยแล้วก็ limit break อันหนึ่ง แอสล็อต2อัน เอ๊ะ อันหนึ่งเนาะแล้วก็ได้วอลเปเปอร์สนามด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูตัวนักเตะก่อนดีกว่าครับผม อันนี้ก็ ถ้าเข้าไปรับ เพียบ เราไปดูกันที่ ตัวนักเตะนะครับผมว่าจะ โกงกันแค่ไหนนะครับผม จะหมุนนานไปไหนเนี่ยโอเค ก็เลือกไปที่7 7ยาว ก็ นอกจากสโครนะครับ พอสโคร นะครับผมพลังก็ เป็น orchestrator อาจจะพลังจะไม่ได้เยอะมากนะ Attack Defense ก็ไม่เยอะ แต่ค่าจำนี่ยังพอได้อยู่นะจำกับ Header ถึงตัวเตี้ยก็ยัง พอจะหม่งได้อยู่ สโคร ค่ากราฟพลังโอ้โห90เป๊ะเลย เรียกว่า พลังมันไม่ได้เยอะมากนะครับผม แต่ว่า มีเรื่องยิงใกล้ เรื่องชูตเลยเรื่องการส่งการหม่งเนาะแล้วก็ dipping shot rising shot อะไรนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพอสโคนะครับผม ไปดูที่ คาร์ลอสปูโยนะครับผม คาร์ลอสปูโยนี่เล่นได้แบ็คขวาก็เล่นได้นะครับผม มากับเทรด Destroyer เนาะPhysical แต่ค่า Attack อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะค่า Attack ค่าส่ง ฟรีคิกก็ไม่ค่อยดีเนาะ ฟรีคิกต่ำมาก แต่ว่า Speed Power อะไรนี่ค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วก็ค่าพลังก็อยู่ประมาณสัก 92 93 นะครับ ส่วน skill เนี่ยก็มีทั้ง Max Turn มันแม็กมันมาร์กับตันเนาะ ยิงปูโยเนี่ยเตี้ยนะ178เอง ครับผม ถัดจากปูโยก็จะเป็นอเล็กซานโดเดลปิเอโรนะครับผม Golden Boy นะครับ ดูค่าการลุก ค่ารับ ค่าจัมกับหม่งอาจจะไม่ค่อยดีนะ ก็จะเสียที่ลูกหม่ง พลังนี่จะอยู่ประมาณสัก91 92นะครับผม ที่ เดลปิเอโร มักเซเทิร์น โคแบทฟินิชชิ่งมาเลเซียนะครับผม ครับ ต่อไปเราไปดูกันที่ โซแคมเบล โซแคมเบล โซแคมเบลนี่เราหวังกับเขาอยู่เหมือนกันนะรอบนี้มี เทติดมาด้วยนะครับเหมือนตำนานไม่มีนะ ค่าลุกอะไรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พลังตัวอยู่90ต่ำเตี้ยมาก เตี้ยมากต่ำเตี้ยมาก skill ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับผม Reserve and Well นะครับผม ก็ ตัวนี้นะครับก็คือ ซูเปอร์แมน โรธามัตเทอุสนะครับผม เทพเจ้ามัตเทอุสนี่ก็เล่นได้ทั้งตัวลิเบโร่แล้วก็กองกลางตำแหน่งต่างๆครับ ค่าพลังมันก็เลยจะแบบ ออกจะแบบโกงหน่อยๆเนาะ ก็คือพลัง ดีทั้งตัว physical speed เทคนิคอะไรเงี้ยก็ โอเคนะครับผม เรียกว่า ปั้นง่ายสบายๆแต่ว่า ตัว พลังกราฟเนี่ยจะอยู่ไม่สูงเท่าไหร่นะประมาณ90นิดๆ91 92นะครับผม แล้วก็ skill ก็อาจจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทั้งแบบ skill การจบสกอร์การส่ง skill รับ นะครับผม จะเสียแค่ตรงนี้มันตัวเล็กไปหน่อยนะ ส่วนสูงในแค่173เซนเท่านั้นนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ตัว โรชามาเทอุสเนาะ ถ้าอีกตัวก็คือ
ตัวหนึ่งนะครับก็คือ
โทมัส โรซิกี้นะครับที่เรา ได้มาจาก Survival League ครับผม ก็ มาด้วย Playing Style เป็น Classic Number 10 พลังเนี่ยก็ประมาณ90เป๊ะเลย 7K ก็ ค่า ทง Attack อะไรก็พอไหวแต่ Defense น้อยเนาะแล้วก็ ค่า หม่งไม่ค่อยดีนะ jump กับ Header นี่ต่ำมากเลย ส่วน skill ทั้งหลายนะ skill ก็ค่อนข้าง แบบโอเคอยู่นะ ตามสมฉายา Little Mozart นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้ก็มารีวิวประมาณแค่นี้นะครับผม ยังไงก็ วันหน้าเราก็มา พูดคุยกันใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ